สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้ใดได้เบิ่งคลิปแหน่ก่อนหน้านี้เพิ่นไปย่างตลาดมาถ่ายลงบ่หันบ่
ช่องพ่อปุ๋ยค่ะ
ช่องพ่อปุ้ยเออคิดคอนเทนต์ตลาดเฮามานั่งลัดเอาอยู่เต็นท์ได้หยังกินแหน่หั้น ชีส
เป็นฟ้า
เฟรนช์ฟราย
นี่หมูกระทะ
หมูกระทะ มีแต่แนวจ่อยๆเพี้ยแนวจ่อยอะพี่น้องมีกินบักทุเรียนอีกแล้วแซ่บบ่ได้ข่าวว่านางยักษ์เป็นนางยักษ์บ่อยู่บ่ที่เห็นเขาซากันซั้นดอกอยู่หลังร้านแหมเอื้อ
แล้วค่ะ
ใครเปิด
ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งยักษ์ร่างใหม่อย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดด้วยค่ะ
เออ นานพี่น้อง
วันนี้บัตรเท่าไหร่
มื้อนี้บัตรเท่าใด
88เหมือนเดิม
88 บาท 1 วันมื้ออื่นก็มื้อสุดท้ายแล้วเนาะพี่
1 วัน
ไปซื้อสองอันเขามองหน้า
น้อง สิได้เป็นยักษ์สองมื้อเลยบ่เห็นเขาเว้าซากัน
แม่นค่ะ
มีบัดนี้นางเงือกเด้บัดนี้
นางเงือกอะ
ก็เป็นคือกันติ
นางเงือกก็เป็นค่ะ เป็นตอนลำเรื่อง
<laughs> เออเป็นทั้งเงือกเป็นทั้งยักษ์พี่น้องบู๊ยมาโปรโมตช่วยกันสิได้คนซื้อบัตรเข้ากลุ่มเขาสิได้เห็นยักษ์แปลกใหม่สิเป็นแนวใดมาเบิ่งกันพี่น้องน่าตื่นเต้นมีน้ำลายไหลอื้อสิไปหาซื้อกินนำก่อนถ่ายคลิปแล้วก่อน
เอากินน้ำหนูนี่
บ่บ่อยากแย่งกินย้านบ่อ้วนมื้อนี้เราคงคาแรกเตอร์นางยักษ์เดะเราต้องเติมพลังเดะมื้อนี้เอื้อฮ่าๆๆ
เอื้อฮ่าฮ่าฮ่า
อยากตอน
เออยัก
ใดตอนแปลงร่างจ้ะ
บอส
ยักษ์ตอนแต่ง
ตอนโชว์ซื้อๆค่ะ
ตอนโชว์เฉยอ๋อโชว์อั่นพระอภัยมณีไม่ใช่ฉากแม่นบ่
ใช่ค่ะ
ตัวแบบกระติก
อุ๊ยนึกว่าขึ้นฉากเว้ย
ขึ้นโชว์ค่ะขึ้นโชว์
ขึ้นโชว์ซื่อๆพี่น้อง
แต่ปีที่แล้ว มึงมามึงไม่ถึง
บ่เป็นหยังถือว่าโอกาสใหม่มาเราก็ทำให้เต็มที่อุ๊ยนี่พี่น้องน้องได้โอกาสมาจั่งซี้เราก็ต้องช่วยมาเป็นกำลังใจเดะพี่น้องมาเบิ่งกันว่าน้องสิเฮ็ดได้บ่
นี่กระติกใบเดียวนี่
ยืมหัวนะ
ผู้ใหญ่ให้โอกาสมาแล้วเราก็เฮ็ดเอา
ว้าย
นี่เด้ รถนี่เด้
อืม
โทษทีค่ะหัวหนูไม่แข็ง
สู้ๆไป หัวหนูไม่แข็ง <laughs> แต่งหน้ายักษ์อยู่บ่
อาจจะบอค่ะ เพราะว่าต้องขึ้นเพลงต่อไปอีก
อ๋ออ๋อมันนางยักษ์ก่อนแล้วก็มาเป็นคอนเสิร์ตตัวเองใช่ไหมเดี๋ยวมันจะลบหน้าไม่ทันเนาะพี่น้องอุ๊ยเสียดาย
อันไหนมันเต็มเลย
เอาอัน เต้นอีหลาฟ้าใสอยุติดอันนี้เตะติดคว้าเตะ
แม่แหม่มกำลังเย็บชุดให้ตากแห้งบ่ล่ะมื้อวานนี้เปียกเบิดยอดอยู่ชุดเนี่ย
เอาเมียตากน้ำตัวเนี้ยแต่ว่าอู้สินนะเมน
เออ
หมูกระทะ
มึงพี่น้องหมูกระทะสู่อีแม่กิน
แม่บ่กินเอาไปเลย ปิดไว้ แม่สิกินทุเรียนบ่แม่สิกินทุเรียน
เอาอุตส่าห์ซื้อมาให้
นั่นๆญาดกันกินทุเรียนแล้วบัดนี้เกี่ยงกัน
แล้วมากินเนี้ยตอนน้อย
บ่กินหมูกระทะ
แล้วนี่แล้วบ่กินหมูกระทะสิกินทุเรียน
หมูกระทะบ่เอา เอาพ่อย่างเลยพ่อไปไสย่างเลย
บ่เห็นทุเรียนนะก็เลยสิกินทุเรียน
พี่แพท
ฮะแม่นหยังล่ะแม่นหยัง
หืม
แม่นหยังนี่ผู้นี้กินแต่น้ำโค้กมื้อหนึ่งนี่
เทใส่มันหมดเลยเดี๋ยวมันจะละลาย
บ่กินน้ำโคก
เออ
เดี๋ยว
บ่กินน้ำโค้กจั่งใด
ขอได้ยินว่าผู้ใดบอกว่าบ่กินมื้อนี้บ่กิน
มีถุงมาหลายอยู่เด้
เออ
อัน
ว่าสิบ่กินหลายมื้อแล้วเห็นกินเบิด
ขยะ
เต็มแล้วพ่อ
ปีเนี่ย
บ่ใส่ลงไปได้อีกอยู่อันนี้ก็บ่เต็มใส่เลยพอดีเออใส่พอดีเลย
เออ
ใส่อันนั้นก็ได้
บ่มันใส่น้ำกันเหรอสองอัน
วันนี้มาในชุดหวานแหววอีกแล
เออแบ่ง
้ วใส่โบสีขาวด้วย
เอาซื้อมา3 ถุง
อิหยังน่ะ
ยังไปซื้อใส่เนี่ย
ว้าย
บ่
บักม่วงบ่
เอาว่าท่านแล้วเราก็แกะ
ยำบักม่วง
ไปกลับกับโลนึง
โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้อง
อย่างไรเดียววะ
อุ้ยหอม
ฝากพี่น้องรอติดตามผลงานในมื้อนี้เราสิไปถ่ายคลิปอั่นนางยักษ์เปลี่ยนไป
พอดีเลย ถ้ากินอยู่นี่
ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็พี่น้องก็เข้าเบิ่งในไลฟ์สดพร้อมสิได้เห็น
อันนี้เอาไปเก็บไว้ก่อน
เออสิได้เห็นก่อนหมู่อยู่ในกลุ่มปิด พรุ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันแล้วจะได้ลงอีสานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
มา
มันเป็นกำลังใจให้น้องหลายๆเด้อมาหาน้องผู้ใดอยู่ใกล้เรียนเชิญมาหน้างานเด้อค่ะพี่น้อง มีแต่คนว่าอั่นมาเห็นตัวจริงน้องบอกว่าฮักแพงน่ารักมากเห็นตัวจริงแล้วว่าซั้น เออ
เมาเองบ่เนี่ยค่ะ
เอ้าบ่ได้เว้าเองบ่ได้แกล้งเดะเรามีหลักฐานเราไลฟ์สดเนาะเขาว่าอั่นมาเห็นน้องอยู่หลังร้านว่าน้องตารักผู้น้อยน้อยหนึ่งพะนะ ป๊าเอ้ยยำบักม่วงน้ำลายแตกพู้นน่ะเอ้ย
กระติกอะกระติกไง ไง
สิไปแซ่บบ่
<laughs> เอาลองเบิ่งพู้นน่ะ
แม่แม่ แม่แม่
เอ้ยบ่ทันได้กินก็อันนี้ท่าแล้ว
แซ่บพี่ แม่แม่แซ่บพี่
โอ้ เออเอาแม่แม่แหม่ม อย่าให้เขาตั๋วได้เร็วๆ มันสิเบิดก่อนหั้น
คุณแม่ม
ต้องเอาบกทุเรียนไปเสี่ยงแล้วกินนี่
ไปดูไฟแล้ว ยูโรเบนสัน2,500
ไปเอาน้ำอีกก่อน
ขาตั้ง มาตัวแพงแต่ว่า
อั่นมื้อนี้เขาขึ้นเอาฉากหยังขึ้นก่อน
ไปว่าบักอันสี่เหลี่ยมเนี่ย
เขาขึ้นฉากอะไรก่อนวันเนี้ย
1,080 จะเอารุ่นไหน
4 5 6ค่ะ
4 5 6
อันไหนจ้ะ
ลุกขึ้นสี่
จะเอาสี่เหลี่ยมเพื่อเอากลม
แล้วไอ้ตอนเริ่มอะตอนเริ่มเป็นอะไรเป็น
ไฟแต่งหน้า
New Gen บ่
อ๋อมันสิเก็บบ่ได้
เริ่มนำเรื่องเลยค่ะ
เป็นฉากเลย
เก็บได้บ่ล่ะ
บ่
เริ่มนำเรื่องเลย4 5
นี่ความขาตั้งเนี่ย
อ๋องั้นพี่ต้องไปรอหน้าเวทีตอน เริ่มเลยใช่ไหมก็เป็นหนูเลย
ตอนเริ่มเลย
สิเก็บได้บ่
เออฉาก 4 4 5ขึ้นก่อนหมู่มื้อนี้พี่น้องน้องได้ขึ้นฮ้านก่อนหมู่
ซื้อหลายๆกับมาหาหมองเก็บยาก
พ่อกินเด้อลูก
เออใกล้ฮอดเวลาแต่งหน้าแล้ว
เดี๋ยว
4 5แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตแม่นบ่
4 5 6ค่ะ
6โอ้สามฉากเลยบ่มื้อนี้4 5 6แล้วก็เป็นคอนเสิร์ต ป๊าดหนูก็ขึ้นแค่4กับ5แม่นบ่
จะฟ้องขึ้นซี่บ่
6 บ่ได้ขึ้น แม่น น้องขึ้น3 4 7แม่นบ่ฮึฉากน้องปกติ
รวบตึงไปก่อน เพราะเราต้องถึงคอนเสิร์ตอีก
เออ
โอ้จังค่อยลงมาแต่งใหม่คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตก็คือ อั่น เป็นของ อั่น นางยักษ์มาก่อนแล้วจั่งค่อยเป็น อั่น เอิ้นอ้ายแม่นบ่
เป็นหนูก่อนค่ะ
เป็นเอิ้นอ้ายก่อนแล้วค่อยนางยักษ์บ่
มา
เออว่ะ นางยักษ์มันอยู่ตอนท้าย มันต่อ
อ่า
อั่น เมลอน
แต่งสามมันเล่นในเต้นเมื่อนี่มื้อนี้แต่ว่าเราซุดไม่ให้อีกเลยเด้เนี่ย
เต้น
หนูขึ้นเต้นจะ <laughs> แม่
<laughs> มื้อนี้ก็สิจัดเต็มเดี๋ยวก่อนก็สิได้เล่นอีกเนี่ย
เออ เออ
อัน
เอาสู้เอาอีหล่า
อนุญาตเด้อ แต่แม่นคัก
เออ สะออน <laughs> สู้ๆอีหล่า
ได้เล่น เอ้า
ผู้ใหญ่เพิ่นให้บทบาทหน้าที่มาแล้ว คว้าเอาโอกาส โอกาสดีได้แสดงศักยภาพเรา
หลายบทบาทดิ
เออ เอาอีหลีเดะ
สมบ่
เอากินเบิ่งเขาว่าแซ่บคักพะนะแม่แหม่ม แดนจักเพลงมื้อนี้สามบ่ หนูแดนเพลงอะไรบ้างอะ
แดนสองบ่เดี๋ยว
สองเพลงค่ะ
ถ้างานอีสานหนูแดนกี่เพลง พี่สิไปถ่ายคลิปเอาแต่เฉพาะ เอาสองมาเลยบ่ อีสานก็สอง ฮ้วย
ขอกินได้บ่
เพลงกุหลาบขาวกับเพลง
ไม่ต้องกิน รอลงมาก่อน
แดนเพลงอิหยัง
ขอกินได้วันนี้พนักขอลูกกินไหม
กุหลาบขาวกับอิหยัง
กับนี่เดอันของแม่ติ๋มบ่
แม่ค่ะ
แม่ติ๋มเพลงหยังวะ
เดี๋ยวแพลงมาก่อนยังกิน
อั่นกาฬสินธุ์
เออเพลงอหย่างวะ
เสียงเพี้ยน
อั่น อิหยังเกาะ เพลงหยังเกาะ แม่ติ๋มชื่อเพลงหยังเกาะ
แม่ติ๋มร้องเพลงอหย่างเนี่ย
อิหยังกาฬสินธุ์ จักอย่างนี่ล่ะ <laughs> จำชื่อเพลงบ่ โอ้
เรียบร้อยแล้ว
ถ่ายบ่ได้ดอกซั้นมีแต่เพลงลิขสิทธิ์ว่าสิไปถ่ายน้องเอาเฉพาะแบบน้องแดนซ์อย่างเดียวจั่งซี้นะ คลิปนั้นสิไปตัดใส่กัน
สุดห้องก็เปียกเบิด
บัดนี้ ชุด
ที่ได้เอาสุดมูนี่ขึ้นรถเมียตาก
อ้ายท็อปมันติดลิขสิทธิ์แหมพี่น้องเฮ็ดจั่งใดล่ะ ถ่ายแต่แนวตั้งหั้นล่ะมาให้เบิ่ง
มันย่อยลงมาใส่
แต่วันนี้ชุดน้ำเงินไม่ได้ขึ้นแดนซ์แล้วบ่
จะเอาไป หอยตากไว้พึ่งไว้รถหลังรถน่ะละ
พี่ไก่น้อยไหม
ค่ะขึ้นแล้วค่ะ
นี่ ไม่มีไม่มีแล้ว เมื่อวานก็ไม่ได้แดนซ์วันนี้ก็ไม่มี
ขอไปในเด้อแป๊บนึงกินน้ำก่อน
ค่ะ
เอาบ่แพท
เอาเลยแม่
แก้วเขากระล่างมาพร้อมแล้วได้เด้อ
เอาติเอาน้ำแน่จักแก้วซะนะ
ฮะ
เอาน้ำแน่จักแก้วขอบคุณค่ะ
เออ
เอาหนูสิเทเองดอกเดี๋ยวสิแล้วแล้วคลิป
เออ เอาอุตส่าห์ล้างแก้วมาตะบาน
เอาถ่ายปกคลิปแน่ผู้ดีผู้งามแน่เออหนึ่งสองสาม
อ๋อเอาละไปพอเอาบ่
<laughs> มันหนากลมไปหนาแต่พี่น้อง <laughs> เออ
โลดโลดโลดเนี่ย แน่แน่แน่ร้อยร้อยน้ำผู้เดียวเด้อร้อยน้ำผู้เดียวเด้อ
เอา เนี่ย
ขวดเดียว มานี่มานี่มานี่เปลี่ยนใจเด้อมานี่
เอาพี่น้องคลิปนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันคือเก่าหั่นล่ะค่ะ เบิ่งคลิป
เห็นบนอยากกินอ่ะเป๊ปซี่
ให้จบบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องถือเป็นการ support แล้วก็ฝากช่องน้องฮักแพงลำเพลิน Official ด้วยน้องก็ลงคลิปไปเยอะแล้วเนาะวันนี้พากันไปเบิ่งคลิปช่องนั้นแล้วก็มาเบิ่งคลิปช่องนี้ให้แหน่เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
เซ็นสัญญาไปเนี่ย เซ็นแล้วเซ็นสัญญาไปทะเลวันที่ 16 เซ็นแล้วเจ้าเว่ากันว่าหันแม่ความจริง
สวัสดีค่ะ
15ให้เฮาเรียกงานแล้วเฮาก็ไปละ16มันบ่เออ
เอาบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย
แล้วเฮาก็นอน16 แล้ว
เพิ่นค้าฟังอันนี้อยู่อ้าวบ๊ายบายพี่น้อง
แม่ นั่นละตรงกัน